สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดู โขลงช้างป่า ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ตอนนี้เป็นช่วง ฤดูฝน ที่ ทุ่งหญ้ากำลังอุดมสมบูรณ์นะครับ เราเจอช้างโขลงลงมากินดินโป่ง ที่โป่งทุ่งกวางนะครับ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดี ในการที่จะมาเฝ้าดูช้างป่านะครับ ถ้าโอกาสดี เราก็จะได้เจอ อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ พยายามนับหลายรอบนะครับว่า มีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เขาสลับกันไปสลับกันมา นับไม่ทันนะครับ เจ้าตัวเล็กๆก็จะอยู่ใต้ ตัวใหญ่ๆ ทำให้นับยากนะครับ เราพยายามให้ดูภาพ พฤติกรรมของช้างโขลงนี้ไปยาวๆนะครับ มีเกือบ10ตัวนะครับโขลงนี้ หญ้าเขียวสวยงามมากนะครับ เขาลงมากินดินโป่งตั้งแต่ประมาณสัก 4:30 เกือบ 5 โมงนะครับ เขากินอยู่ยาวมากเลยนะครับ เราพยายามถ่ายหลายๆมุมครับ ทั้งมุมใกล้มุมไกล นานๆทีจะมีโอกาสเจอช้างโขลงลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เขาใหญ่มีช้างค่อนข้างจะเยอะ แต่โอกาสจะได้เจอก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เมื่อได้เจอแล้วเราต้องถ่าย ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ แล้วก็จะให้ดู ยาวๆไปนะครับ ว่าพฤติกรรมในธรรมชาติเขาเป็นยังไงบ้างฮะ ลักษณะทั่วไปของช้างโขลงนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย พี่ป้าน้าอานะครับ ก็จะเป็นช้างเพศเมียกับลูกๆหลานๆ เจ้าตัวเล็กก็จะอยู่กลางโขลงนะเพื่อความปลอดภัย ส่วนช้างตัวผู้ที่โตเต็มวัยจะถูกแยกออกจากโขลงนะครับ โขลงช้างจึงเจอเฉพาะเพศเมีย ถ้าเพศผู้ก็จะเป็นวัยเด็กนะครับ หรือวัยรุ่นที่ยังไม่แยกออกจากโขลง ก็ถือว่าเราได้ ภาพที่สมบูรณ์มากนะครับสำหรับ ช้างโขลงนี้ เพราะเขาออกมากินดินโป่งในช่วงที่มี แสงค่อนข้างจะดี และระยะการถ่ายภาพถือว่าดีมากนะครับ ดูสองเพื่อนเขาเล่นกันนะครับ ก็เป็นที่สนุกสนานของช้างป่านะครับ จุดที่เราถ่ายถือว่าเป็นจุดที่ปลอดภัยนะครับ เราตั้งกล้องถ่ายบนถนน เราถ่ายไปที่โป่งทุ่งกวาง สำหรับท่านที่เที่ยวเขาใหญ่บ่อยๆ ก็จะรู้จักโป่งทุ่งกวางนะครับ เลยอ่างเก็บน้ำสายสอนขึ้นมานะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ ถ้าโอกาสดีก็จะได้เจอช้างโขลงลักษณะแบบนี้ฮะ เขาจะมุดลงไปขุดดินโป่งขึ้นมากินนะครับ ตอนนี้เป็นฤดูฝน หญ้าเขียวชอุ่มสวยงามมากนะครับ พฤติกรรมเขาก็อย่างที่เห็นครับเป็นสามัคคีชุมนุม เราพยายามถ่ายตั้งแต่ นาทีแรกที่ไปเจอนะครับ เราก็ถ่ายยาวมาเรื่อยฮะ แต่พฤติกรรมที่ได้ ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าเขาพยายามที่จะ กระจุกตัวอยู่เฉพาะในโป่งนะครับ เป็นจุดที่มีดินโป่งนะครับ เราพยายามถ่ายใกล้ๆอยากเห็นพฤติกรรมลูกช้างที่อยู่ ข้างในนะครับ แต่น้อยมากนะครับที่ช้างตัว น้องที่จะออกมาข้างนอก จึงไม่แน่ใจว่าโขลงนี้มีกี่ตัวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนับได้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ คนถ่ายไม่มั่นใจว่ากี่ตัวนะครับ สังเกตที่ตัวช้างนะครับ สีเริ่มเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วครับ เราถ่ายมาตั้งแต่ที่ยังมีแสง เต็มที่ จนตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วนะครับ คนถ่ายก็ตื่นเต้นที่ได้เจอช้างโขลงนะครับ จึงพยายามเก็บภาพบรรยากาศ ของช้าง แบบยาวๆนานๆนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยนำคลิปนี้ไปตัด ลงในช่อง DX ของเราเป็นตอนย่อยๆ ตอนนี้เรานำมารวมเป็นภาพชุดใหญ่ยาวๆนะครับ จะได้เห็นพฤติกรรมยาวๆของช้างป่าโขลงนี้ ตอนนี้เริ่มมีการแตกตัวบ้างแล้วฮะ นานๆทีจะมีการ แตกตัวแยกออกมาจากโขลงลักษณะแบบนี้นะฮะ เราเห็นแต่กระจุกตัวอยู่เพื่อกินดินโป่ง เราถ่ายจนหมดแสงนะครับ ช้างก็ยังอยู่ที่เดิม สุดท้ายเราก็ต้องลาช้าง เพื่อลงเขาให้ทันก่อนมืดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ